ปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสอง การสอบสวนผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ให้นำบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทวิ มาใช้บังคับโดยอนุโลมแก่การสอบสวนผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ฎีกาสำคัญ ปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทวิ ใช้บังคับสำหรับกรณีผู้ต้องหาอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในขณะที่จะมีการสอบปากคำ เมื่อปรากฏว่าขณะที่พนักงานสอบสวนถามปากคำของจำเลยในฐานะผู้ต้องหา จำเลยมีอายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว การสอบปากคำจำเลยของพนักงานสอบสวนจึงไม่จำเป็นต้องมีนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ บุคคลที่จำเลยในฐานะผู้ต้องหาร้องขอ และพนักงานอัยการเข้าร่วมในการถามปากคำจำเลยแต่อย่างใด แม้ขณะเกิดเหตุจำเลยจะมีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีก็ตาม